เรื่องไหน
ภาพดีอะ
พอแล้ว
เรื่องสุขภาพ
ใช่ใช่ก่อนหน้านี้เป็นที่ว่าเจอ
เนื้อ
เจอ
อันไหน
มีเป็นไงบ้าง
มาอีก
โหหนูเนี่ยเวลาหนูอัปเดตทีไรมันมีแต่เรื่องสุขภาพหนูแต่ว่าเหมือนชีวิตหนูก็ต่อสู้กับมันมากจริงๆล่าสุดคือ เนื้องอกเนี่ยมันเยอะมากเลยค่ะแล้วก็มันก็ยังอยู่ที่เดิมเติบโตอยู่แต่ว่า หลังๆนี่จะเป็นแบบว่าไปเตะบอล จะไปเล่นบอลนักฟุตบอลก็เลยไปเรียนเตะบอลก็เอ็นขาด เอ็นข้อเท้าขาดสองข้างเข่าหมอนรองฉีกอะไรอย่างเงี้ยทั้งส่วนใหญ่
มันหมอก็ไป
หักโหมเหรอ
หนักกว่าเดิม
หนูชอบเตะบอลมากเลยค่ะพี่แบบว่าแบบ หนูรักฟุตบอลอะตอนเนี้ยแล้วหนูก็แบบเตะบอลอาทิตย์ละแบบ5 วันเลยอะไรเงี้ยมัน
แล้วทำไมมันถึงขาดสะบั้นขนาดนั้นคะ
หนูคิดว่าเอาจริงๆนะหนูคิดว่าเพราะว่าหนูยืดน้อยใช่ค่ะแบบแล้วแบบหนูใช้ร่างกายเยอะแบบหนูสนุกไงหนูก็เตะบอลอาทิตย์ละ5
โอเค
วันเลยอย่างเงี้ยแล้วมันเทนมากแล้วพอหนูยืดน้อยมันก็เลยแบบ
อืม
มันก็เลยค่ะหนูไม่ได้ทำอะไรเลยแบบเช้าวันอาทิตย์หนูเดินลงไปในสนามแล้วก็เขี่ยบอลเนี่ยแล้วก็ถอยหลัง3 ก้าวมีเสียงเปาะดังขึ้นมาในสมองแล้วก็ล้มลงแล้วก็เดินไม่ได้
แต่เนื้องอกเป็นอยู่แต่ว่าเอ็นก็ขาดี
เห็นไหมคะแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่าง recover แล้วค่ะหมายถึงว่าโอ้โหอันนี้มันแบบเป็น process แบบปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
มันไม่ได้กระจายแล้วใช่ไหม
เนื้องอกเหรอคะเนื้องอก มันโตแต่มันไม่กระจายนะคะ ถ้าในสมองนะคะที่อื่นก็โตค่ะ
คือก่อนหน้านี้นิ้งเคยบอกว่ามันหยุดขยาย
เออ
มันไม่หยุดแต่ว่ามันช้ามันแบบจาก0.8เป็น
ใช่ไหม
2.0 คูณ 0.8 เป็น 2.1 อย่างเงี้ยอ่ะแบบมันไม่ได้เร็วเหมือนครั้งแรกที่แบบหนูเจอ 3.1 แล้วแบบ6 เดือนแล้ว 4
6 เดือนเจอเลย
ใช่แบบมันอันนั้นมันโตไวมากหนูคิดว่าแบบตอนที่หนูผ่าครั้งแรกมันอาจจะไม่รู้นะหนูคิดว่าจี้แล้วมันอาจจะ
ประตูชา
ใช่อะไรเงี้ยแล้วก็เลยจริงๆแล้ว ประมาณปีที่แล้วค่ะหมอเพิ่งบอกว่าแบบว่าแบบ1 ปีค่อยมา check up ก็ได้แต่ว่าก่อนอันนี้มันเป็น
อืม
stage แบบ6 เดือนไง
อืม
ใช่ค่ะ
ความอันตรายอะไรอย่างนี้เขาว่ายังไงบ้างหรือว่าก็คืออยู่กับมันอย่าง
เออมัน ปกติ
ไม่รู้จริงๆเลยค่ะพี่หมาย
เสถียรภาพ
หมายถึงว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติ
ถึงว่า
อืม
โดยที่ไม่ต้องคิดถึงมันว่าเรามีเนื้องอก
หนูคิดไม่ได้อะดิหมายถึงว่าแบบเราไม่รู้จริงๆอะแบบโอเคเรารู้ที่เรารู้คือโอเคเส้นประสาทใหญ่3 เส้นพาดอยู่เส้นประสาทเล็กๆอะไรรอบข้างก้านสมองอยู่ข้างๆแน่แต่แบบเราไม่รู้จริงๆเลยว่ามันยังไงแล้วอะหนูแบบหนูไม่รู้จริงๆมันไม่เหมือนว่าเราเห็นข้างนอกได้ใช่ไหมคะแบบผื่นขึ้นอะไรเงี้ยกินยาเอ้ยหายหรือว่าแบบเฮ้ยมากขึ้นคันขึ้นแต่อันนี้มันแบบไม่รู้เลยจริง
ไม่รู้เลย
แล้วไปอัปเดตกับคุณหมอแต่ละทีคุณหมอว่าไงบ้าง
ใช่ ก็ไปอัปเดตก็คือต้องไป MRI เลยค่ะ
อืม
ใช่หนูจะรู้ก็ต่อเมื่อหนูเข้าไปนอนอุโมงค์เลยอะไรเงี้ย
แต่มันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับการใช้ชีวิตเลย
มีปวดหัวมีอะไร
มีปวดหัวแต่ทีเนี้ยมันยากแล้วพี่นึกออกไหมคะว่าทุกคนน่ะก็ปวดหัว
อ่า
เออ
แล้วบางทีปวดหัวอย่างตอนที่หนูเจอหนู
ไม่รู้อาการ
หวัดหรือเปล่า
ปวดหัวจาก ไมเกรนอักเสบ
ปวดหัวเออ
นอกจากปวดหัวจากโรคปุ๊บคอตึงหรือเปล่าหรือเครียดหรือเปล่าคือ มันหลากหลายมากอะไรเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าแบบโอเคเราก็ อยู่ด้วยกันดีๆนะ คุยทางจิต
หมอบอกไหมคะว่าถ้าสมมติว่ามันขยายเร็วกว่านี้มันต้องผ่าอีกรอบชัวร์
แน่นอนค่ะแบบว่าแบบหนูว่าถ้าหนูไปคือตอนเนี้ยเหมือนหนูก็ หนีๆมานิดนึงอ่ะพี่นึกออกไหมแบบ แบบคือถ้าไปแล้วแบบสมมติว่ามันโตยังไงหนูก็ต้องผ่าเพราะว่ามันอันตรายมากนะคะหมายถึงว่า ก็คือก่อนผ่าหมอบอกว่าถ้ามันโดนก็คือตายอย่างเดียวหมายถึงว่าการสมองอ่ะมันแบบสำคัญที่สุดในร่างกายแล้วอะไรเงี้ยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจอ่ะ
แต่หลายคนก็ชื่นชมนิ้งมากแบบว่าเหมือนแบบ
อยู่กับมันอย่างมีความสุข
หลายอย่างอยู่มันในใช้ชีวิตได้แบบมีความสุข
ค่ะ
เหมือนไม่ได้ป่วยเลยค่ะตั้งแต่แบบเราพูดมาแบบหลายปีแล้วอะ จนมาถึงตอนเนี้ย
ใช่ หนูว่าหนูก็พยายามที่จะ ใช้ชีวิตที่มีอยู่ณตอนนี้ให้มันแบบว่าให้มันโอเคแหละหมายถึงว่าแบบ เราก็ไม่รู้อยู่แล้วเนาะว่าแบบพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยงั้นแบบถ้าวันนี้เราเต็มที่หนูว่ามันก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจอะไรเงี้ย
ความทุกข์ของหนูตอนนี้ถ้าแบบว่า เห็นทุกอย่างก็คือแบบจะไม่ทุกข์กับมันแล้วเช่นรถติดหงุดหงิดไฟแดงอะไรอย่างนี้เราจะไม่หงุดหงิดเลย
นี่คนนี้ไหม
เราจะไม่ทุกข์กับมัน
ทุกเหมือน
ทุกข์เหรอคะหมายถึงว่าทุกข์แบบทุกข์เลยเหรอคะหนูว่าหนูไม่ได้ทุกข์กับมันแบบ
เออ
เอ้ยขนาดนั้นอะไรเงี้ยหนูว่าล่าสุดโอเคหนูว่าหนูมีเรื่องล่าสุดแล้ว2 วันที่แล้วหนูเพิ่งรถชน
อ่า
ใช่ค่ะรถชนคือแบบว่าหนูอะอยู่เลียบทางด่วนกันใช่ไหมคะแล้วก็น้องขับแล้วก็มีรถสไลด์รถค่ะชนตูดแล้วรถอะคือชนแรงรถก็เลยพุ่งไปชนคันข้างหน้าใช่คือแบบชนแรงมากแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วแบบพี่นึกออกไหมแบบคนไม่เป็นไรก็ดีแล้วอะไรเงี้ยคือแบบโอเคมันอาจจะ รถมันอาจจะต้องเข้าศูนย์แบบ4 ถึง 6 เดือนแล้วแต่แบบคนไม่เป็นไรนี่คือโอเคมากแล้วอะไร
อาจจะตอนชนก็ตกใจเลย
ตกใจอยู่ค่ะแรงแบบแรงพุ่งอ่ะ
เออ
ใช่แล้วก็แบบมีน้องแบบเอวเจ็บนิดนึงในคนขับอะค่ะใช่แต่แบบโอเคแบบไม่ว่ามันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ไม่มีใครเป็นไรหนูว่านี่คือโอเคพี่คนข้างหน้ารถคันข้างหน้าโอเครถคันข้างหลังโอเคอะไรเงี้ย
นี่ก็คือการเนี่ยควบคุมสติของเราได้อย่างดีเพราะว่าเรา พยายามมองเรื่อง
พยายามหนูว่าพยายามหนูพยายามหาด้านที่มันบวก
ด้านบวก
เออ
ในทุกๆเรื่องดีกว่าหมายถึงว่าหนูอะเครียดหนูมีเรื่องทุกข์ใจแต่ว่าหนูพยายามมองในหนูว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เราแทบจะควบคุมได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะเจอปัญหาขนาดไหนแบบโลกเราหรือว่าเรื่องภายนอกขนาดไหนแต่สิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆอะคือความคิดของเราหนูพยายามที่จะควบคุมแบบนั้นค่ะ
อืม อืม
แบบว่าเฮ้ยแบบมันมีด้านอะไรที่ดีบ้างหนูพยายามที่จะเป็นแบบนั้น
แล้วคนรอบข้างเราเขา positive ไปกับเราด้วยไหมบางที
positive ค่ะ positive อยู่แล้วเพราะว่า เรา positive เพราะว่าเรานำแล้วไงแบบเฮ้ยไม่เป็นไรแบบนี้คือดีแล้วอะไรเงี้ย
เออ ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของเราเนาะ
ใช่ความสุขของหนูตอนนี้คือการเตะบอลค่ะ
เออ
อย่างหมอก็ห้ามเหมือนกันเตะบอลเรา
มันฉีกมันขาดไปแล้วเลยต้องระงับเลยไง
แรง
คือตอนที่หนูอะขาดใช่ไหมหนูเดินไม่ได้ใช่แล้วแบบว่าหนูอะก็ซึมเหมือนหนูเป็นนักกีฬาที่มีภาวะซึมเศร้าใช่ป่ะ
ไหม อืม
ทีเนี้ยหนูอะแล้วประมาณแบบผ่านไป2 เดือนหนูเริ่มไปกายภาพแล้วเขาก็ให้หนูลงน้ำและหนูก็คิดขึ้นมาได้ว่าในเมื่อเราทำอะไรบนบกไม่ได้
เราไปเตะนะ
เราว่ายน้ำได้ หนูเลยไปโรงเรียนว่ายน้ำ
เออ
หนูก็ไปโรงเรียนแบบ400 เมตร800 เมตรตอนนี้1 ชั่วโมงหนูว่ายได้1,800 เมตรละ
โอ้
โอ้
เพราะว่าจุดเริ่มต้นคือเพราะว่าเอ็นขาดแล้วก็เริ่มเป็นแบบภาวะซึมเศร้าแล้วค่ะเหมือนแบบมันแบบเคยวิ่งได้เคยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนเขาให้เอากีฬามาฮิว
ใช่หนูว่ากีฬามันมหัศจรรย์มากค่ะพี่หนูว่ามันแบบมัน
ถูกไหม อืม
มันได้ปลดปล่อยไง
ใช่มันเราพลังเยอะใช่ไหมแล้วก็มันแบบมันเป็นเรื่องของสารเคมีด้วยเนาะ
อ่า
ที่มันแบบว่าแบบ มันเป็นเรื่องระบบ
สมดุล
ใช่หนูเลยคิดว่าแบบกีฬามันยอดเยี่ยมค่ะ
ยาพิเศษ
ใช่
แต่คุณหมอก็ไม่
กีฬา
แต่
ได้ให้เราออกเยอะขนาดนั้นนะ
อะไรนะคะ
คุณหมอก็ไม่ได้ให้แบบเราออก
ไม่เลยค่ะคืออันเนี้ยเป็นปัญหาของตัวหนูเอง
ทำเอง
เราออกหนักเอง
หมายถึงว่าหนูอะสุดเกินไง
เออ
แบบคือถ้าแบบว่าคือหนูอินนะหนูชอบเตะบอลหนูก็จะเตะบอลเตะบอลเตะบอลแต่แบบหนูก็จะแบบไอ้วันพักวันหนึ่งอะเตะไม่เตะบอลแล้วแต่ไปว่ายน้ำแทนพี่เหนื่อยไหมแล้วว่ายไม่ได้ว่ายชิวๆไง
อ่า ว่ายเอา
ว่ายแบบว่ายเอาตายอะ
ว่ายเอาเหรียญเลย
ว่ายเอาเหรียญอะ แบบโอลิมปิกอะ
เออ
แบบเราเพิ่งดูแบบ inspiration แบบมีคุณป้าที่อายุแบบ50 กว่าแล้วแบบไป ตีบอลโอลิมปิกอะไรเงี้ยเฮ้ยเราก็ได้ปะวะ
เอ
เหมือนชีวิตมันต้องมีเป้าหมายให้พุ่งไปอ่ะใช่ใช่
อ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะลูกอาจจะถ่ายอินเสิร์ตก่อน